วันนี้เป็นเมนูกะเพราตับไก่ใส่หน่อไม้ดองค่ะ เราก็มาหั่นตับนะคะ แล้วก็หั่นผังผืดออกด้วยนะคะ แล้วก็เอาตับไปล้างค่ะ บีบขยำเบาๆนะคะ เทน้ำออกค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแช่แป้งมันกันนะคะ เพื่อดูดความคาวออกจากตับค่ะ แล้วก็แช่ไว้สักสิบนาทีค่ะ พอแช่ครบนะคะ ก็มาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จนสีขาวๆของแป้งมันนั้นหลุดออกให้หมดค่ะ พักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ ต่อไปมาตำพริกกระเทียมกันเลยค่ะ โขลกๆพริกแห้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกสดค่ะ โขลกพอหยาบๆนะคะ เรามาผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้ค่ะ ผัดๆจนมีกลิ่นหอมนะคะ ใส่ตับลงไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าระวังจะคาวนิดนึงค่ะ พอเขาสุกก็เริ่มพลิกกลับด้านค่ะ ไม่ต้องคนเยอะนะคะ เพื่อป้องกันมันเละนะคะ แล้วก็ป้องกันกลิ่นคาวด้วยค่ะ ใครจะลวกน้ำสักหน่อยก่อนก็ได้นะคะ ค่อยมาผัด เติมน้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรม น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผงรสดีค่ะ ซีอิ๊วดำสักหน่อยค่ะ เพิ่มสีสัน คนๆให้เข้ากันนะคะ ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ ผัดๆให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ เติมน้ำล้างครกสักหน่อยค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ ผัดให้ใบกะเพราสลดนิดนึงค่ะ ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ไม่งั้นใบกะเพราจะดำจ้า เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย ตักใส่จานกันเลยค่ะ เมนูนี้หลายคนก็ชอบมากนะคะ เป็นเมนูโปรดเลย กินกับข้าวนี่หมดหลายจานเลยค่ะ ตับเด้งๆ ไม่เละหอมๆ อร่อยเลยจ้า